สวัสดีค่ะ Welcome back to Cheer Cheeryblossom Channel ถ้าใครตามคลิปหรือว่าใน ไอ จี ใน Facebook เนี่ยจะรู้ว่างานอดิเรกอีกหนึ่งอย่างที่เชียร์ชอบนะคะ นั่นก็คือ Painting วันนี้เราก็เลยจะเอา Painting มาอยู่บนหน้า ไม่รู้ว่าแต่งเป็นยังไง เพราะว่านี่ก็แต่งครั้งแรกเหมือนกัน ถ้าพร้อมแล้วก็ go เนื่องจากวันนี้เนี่ยเชียร์ไม่สามารถหา face paint ได้นะคะ ก็เลยต้องใช้ลิปสติกแทน ผิวเนี่ยจะต้องชุ่มชื้นเป็นพิเศษ เพราะว่าไม่งั้นมันจะแห้งนะแก อันนี้ลงของ Skin Sista เหมือนเดิมนะคะ Painting เนี่ยเชียร์เริ่มวาดตั้งแต่ตอนประมาณประถม แต่ว่าวาดงูปลาปลามาก แล้วก็จำได้ว่าขายเพื่อนแผ่นละบาท แล้วเพื่อนก็ซื้อได้วันละ สิบเอ็ด บาท ก็เป็นการหาเงินเล็กๆน้อยๆอ๋อแล้วก็มีอย่างที่ตอนเด็กๆทำแบบขายก็คือรับจ้างเหลาดินสอแท่งละบาท เฮ้ยได้ได้เยอะเลยได้แบบสิบยี่สิบบาทเลยนะแบบว่าเราก็เดินคือซื้ออันที่มันเป็นหมุนๆอะแล้วก็เอาไปเหลาเหลาดีก็คือหากินกับเพื่อน ตอนเริ่ม painting แรกๆอะคือเละมากแบบ painting มันคือการการพัฒนา skill ต่างๆ นานานะคะ แล้วก็เชียร์ชอบวาดพวกวิวภูเขาทะเลต้นไม้ดอกไม้ พอรู้สึกว่ามันฟรีแล้วมันก็ flow เป็นคนชอบอะไรแบบจินตนาการหนักๆ เป็นคนเพ้อเจ้ออุตส่าห์พูดให้มันดี <laughs> เดี๋ยวเราจะแบ่งรูปหน้าก่อน เนื่องจากว่าวันนี้จะ paint ครึ่งเดียวนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น foundation ปกติ แล้วก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นเอ่อ pencil liner ของ Nyx อันนี้เอาไว้ขีด outline Nyx ตอนนี้แบบของขาดไม่ไหวแล้ว ใครมีแหล่งซื้อ face paint บอกได้นะ หามาหลายที่แล้วอะ วันนี้จัดหนักจัดเต็มมาก ซึ่งไม่รู้ว่าสิวจะขึ้นไหม นี่เป็นการแบบว่าเอา painting ของเชียร์เองเนี่ยมาแบบว่าผสม เพราะว่าส่วนใหญ่ painting เชียร์เนี่ยเชียร์ก็ดูแบบ inspire มาจากรูป เสร็จปุ๊บก็เอาแบบรูปนี้มา mix รูปนี้ วันนี้เราก็จะเอามาทำอยู่บนหน้านะคะ อันนี้เชียร์จะแบ่งเป็นท้องฟ้ากับป่า อันนี้เราก็จะแบ่ง เชื่อว่าไม่มีใครดูออก <laughs> รู้เรื่องคนเดียวตอนนี้ ป่าที่ชอบ paint ก็จะเป็นแนวแบบ spring กับ summer ค่ะ รู้สึกว่า summer มันได้แบบใช้สีหลายสี ถ้าเกิดเป็นฤดูหนาวมันจะแบบสีขาวอย่างเดียวอะไรเงี้ย การ paint ก็คือต้องดูรูปนะ <laughs> ถ้าไม่ดูรูปก็คือไม่ได้นะ ต่อไปที่จะลงนะคะ เดี๋ยวจะลง foundation ก่อนแล้วอันเนี้ยนานแน่นอน วันนี้ใช้ base นะคะของนี้ของ ยู วี Perfect อันนี้มันก็จะทำให้ Make up ดูทน artist ที่เชียร์ชอบคือ Monet ชื่อเต็มของเขาคืออ่านไม่ออก ชื่อ Claude Claude Monet Monet อะ paint แนว Impressionism งานเชียร์ก็ออกประมาณนั้นแหละ Impressionism ถ้าเกิดใครทำ painting เนี่ยจะรู้ว่าเวลา blend อะมันต้องใช้น้ำแล้วถ้าเกิด blend ไม่เนียนมันก็จะแบบไม่ไม่ไม่เข้ากันอะไรเงี้ย ก็หลังๆก็เลยมา paint เป็น Impressionism แต่ Impressionism มันจะยากตรงใช้สีก็คือการแบบแยกสีออกมา Impressionism คือการวาดรูปโดยไม่ blend นะคะ ตอนปีหนึ่งโดนแบบว่าบังคับให้เรียน History of Art เด็ก art ทุกคนน่าจะต้องเรียนแหละ แล้วเราก็ชอบเป็นแบบช่วงๆ ช่วงที่ชอบคือช่วงเรเนซองส์กับโรโคโค อันนี้ฝั่ง Foundation ก็จะลงบริเวณนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือเว้นไว้ เพราะว่าถ้าเกิดลง Foundation แล้วก็เอาลิปสติกทับเนี่ย Foundation มันก็จะติดมาด้วย นี่ก็ paint ครั้งแรกเนอะถ้าเกิดว่าผิดพลาดยังไงก็ขออภัย เทคนิคการ painting ของเชียร์นะคะ นั่นก็คือตามใจ <laughs> เพราะบางทีเป็นคน paint ไม่ดูแบบ คือดูแบบแต่ว่าไปๆมาก็คือ paint ตามตัวเองอะไรอย่างเงี้ย นี่ลงแป้งนะคะ อันนี้จะ set foundation ฝั่งนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะปล่อยฝั่งนี้ไว้ก่อน แล้วเราจะไปยุ่งกับฝั่งนู้น โอเค เขียนคิ้วกันค่ะ ว่าลุคนี้น่าจะใช้เวลาแต่งชั่วโมงขึ้น ลุคนี้จริงๆค่อนข้างใช้สมาธิ <laughs> เนื่องจากว่าเราต้องแบบดูรูปกลับมาดูหน้า แล้วก็กลับไปดูรูปแล้วก็กลับมาดูหน้าว่าทำอะไรไปบ้าง โอเคพร้อมหรือยัง เราจะเริ่มแล้ว อย่างแรกที่ต้องใช้ก็คือ Face Paint ตัวนี้เป็น เอส เอฟ เอส Base ของ Revolution นะคะ เป็นสีขาว อันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าซื้อมาจากต่างประเทศก็คือสั่งเขามาอีกทีนึง แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะใช้คือ Pony Effect เพราะว่า หา Face Paint ไม่ได้ อุ้ยแม่ร่วง ก็อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ผสมกัน จริงๆอันนี้มันมีสีขาวด้วย แต่สภาพอะเนอะ <laughs> เพราะฉะนั้นไม่พอ ต้องใช้สีขาวเพิ่ม โอเค อย่างแรกนะคะ เราก็จะบีบสีลงไป อันนี้ซื้อมาประมาณ สามร้อย กว่าบาท สีท้องฟ้าวันนี้ที่จะใช้ก็คือฟ้าม่วงชมพูนะคะ แล้วก็อาจจะเหลืองนิดนึง แล้วก็แปรงที่จะใช้เนี่ยก็จะเป็นแปรงแบบนี้ มันเป็นแปรงลงรองพื้น โอ้ยรองพื้นไหล มันก็เหมือนกับผสมสีแหละ แต่ว่าด้วยความที่ texture ของ Make up อะมันไม่เหมือนสีปกติ <laughs> เนื่องจากเราใช้ลิปสติกบวก face paint ตอนเชียร์ paint ใช่ไหมก็คือเนี่ยมันจะเป็นการแบบแต้มสีลงเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ผสม พยายามแบบดูว่าแบบในในรูปแบบมันเป็นโทนไหน แล้วก็โปะโปะโทนนั้นก่อน แล้วเราก็ค่อยๆ blend มันไปด้วยกันเนาะเชื่อว่าทุกคนมีอารมณ์ของ artist ดูเธอจะตบหัวฉัน สีขาวใช้เยอะมาก สำคัญที่สุดคือสีขาวนะคะ แต่เนื้อครีมของไอ้ Revolution อ่ะมันจะต่างกับลิปสติก เพราะว่าลิปสติกมันจะแข็งกว่า อย่างเงี้ยมันจะเหนียวเหนียวหน่อย แต่อันนี้มันเป็นแบบไหลได้อ่ะ เราจะค่อยๆลงรายละเอียดไปเรื่อยๆนะคะ บริเวณท้องฟ้าหรือเมฆอะมันจะมีตรงที่แบบเข้มแล้วก็อ่อน จริงๆมันจินตนาการได้เลยนะ เพราะเชียร์ก็ไม่ได้วาดแบบเป๊ะแบบอยู่แล้ว ถ้าเกิดตรงไหนเชื่อมไม่ได้เอาขาวลงนะคะ แล้วก็ blend เชียร์ชอบท้องฟ้าช่วงประมาณหกโมงเย็นมากที่สุด เพราะมันคือแบบพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน อันนี้ก็จะผสมม่วงกับชมพูลงไปนิดนึง ถ้าเป็นบน canvas มันจะแห้งใช่ปะ แต่อันเนี้ยมันจะไม่แห้งเว้ย เพราะฉะนั้นเราต้องเอาแป้งของเล่นใหม่ อันนี้เป็น Nyx นะคะ เป็นเหมือนแบบว่า setting powder หลังจากลง foundation แล้ว แต่ว่าเชียร์จะเอามาลงกับอันนี้ <laughs> ก็เป็นสีขาวเลย แล้วก็จะใช้แปรงอันนี้ อันนี้เป็น base ท้องฟ้า ต่อไปเราจะมาลงเมฆกัน เมฆอะจะต้องใช้แปรงอันนี้เนื่องจากว่ามันเป็นแปรงกันเอาไว้เขียนอายไลเนอร์ แล้วก็เมฆอะลงสีขาวได้เลย ไอ้ตรงเมฆอะมันต้องซ้อนนิดนึง อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวแล้วกัน เหมือนแบบว่าพอทาสีเข้มไปอะค่อยเอาสีอ่อนทับไปอีกรอบนึง โอเค เดี๋ยวจะลงเป็นพื้นหญ้ากันตรงนี้นะคะ บริเวณตรงนี้ สีก็สีเขียว อันนี้ก็จะเป็นการลง base ก่อนให้มันแบบทั่วๆ แล้วเราค่อยมา specific ว่าเราจะเพิ่มตรงไหนสีอะไร art มันเป็นอะไรที่แบบใช้เวลามากเลยอะ อันนี้ลงให้มันแบบว่ามี texture ไม่ต้องแบบเขียวโทนเดียวทั้งหมดอะไรเงี้ย เหมือนเดิมเอาแป้งลง ต่อไปเราจะมาลงเป็นหญ้ากันนะคะ อันนี้ใช้อายแชโดว์ของ Nyx เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ใช้ช่วยในการเป็นหญ้าผสมกันไปเรื่อยๆตามที่ทำได้ โอเค ต่อไปลงดอกไม้กันนะคะ ดอกไม้ใช้เป็นสีชมพูชมพูกับเขียว ดอกมาแล้วค่ะ ดอกบนดอก เดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดอีกฝั่ง ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอติดขนตาก่อนไม่ได้ ตาเราต้องสวย เดี๋ยวขอเก็บรายละเอียดแล้วก็เดี๋ยวจะรวบผมขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเซตฉาก แล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันค่ะทุกคน Go!
Ryan Little. <laughs>
นี่ก็คือ Final Look ของเราเป็นเวลายาวนานมากประมาณเกือบสองชั่วโมงได้สรุปแล้วกว่าจะเก็บรายละเอียดต่างๆนะ ที่รวบผมเพราะว่าอยากให้เห็นแบบรายละเอียดของการ paint นะคะ ถ้าใครชอบลุคนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของ Cheer Cheeryblossom นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ
Ryan Little. <laughs>